สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Wipada Yeingkulchao ค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีซ่าค่ะ อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสตรียะลาค่ะ
Oh my boy 何かが。
ค่ะสำหรับเวลาว่างของบีซ่านะคะ ก็จะมานั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ค่ะ ก็เพราะว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ก็มาทำข้อสอบอ่านหนังสือกันค่ะ ค่ะ หลังที่เราอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะคลายเครียดรีแลกซ์บ้างก็เราจะต้องแบบคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็โดยผ่าน Facebook หรือว่า ไลน์ Twitter ก็ได้นะคะ ก็เล่นเล่นได้สบายเลยอะค่ะ ก็มันมันทำให้เราเนี่ยได้คุยกับเพื่อนแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะ ค่ะ หลังจากวันเสาร์อาทิตย์เวลาว่างๆนะคะ เราก็มาออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานกันนะคะ คือปั่นในบ้านบริเวณในบ้านเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปข้างนอก แต่ว่าก็ทำให้เราอะเหงื่อออกแล้วก็แบบทำให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ มากันเลย ค่ะ และอีกเวลาว่างอีกอย่างหนึ่งของลิซ่านะคะ ก็เบื่อเบื่อก็มานั่งให้อาหารปลาค่ะที่บ้านก็จะมีแบบปลาหางนกยูงอะไรแบบนี้ที่ว่าเขาเลี้ยงไว้ก็เออเอามาเลี้ยงต่อก็มันน่ารักดีอ่ะ ก็แล้วก็ให้มันทุกวันอะค่ะ ก็ อืมก็โอเคอะชอบ
คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอเธอกับฉันแค่เพียงสองคนมันโชคชะตาเล่นกลให้เรามาพบกัน ในวันที่คิดถึงเธอและเธอนั้นก็คิดถึงกันใจเธอกับฉันตรงกันในวันที่บังเอิญลมอะไรที่พัดพาเธอมาเจอฉันว่าลมนั้นอย่าเพิ่งพัดเธอผ่านไป หากว่าเธอไม่รีบร้อน ก็อยู่กับฉันก่อนจะได้ไหม อยู่กับฉันนานๆนะนะอย่าเพิ่งรีบไปเลยนะนะใจฉันยังไม่มีธุระยังว่างๆอยู่นะเธออยู่กับฉันนานๆนะนะสบตาฉันนานๆนะนะหากใจเธอไม่มีธุระก็เดินเคียงข้างกันตลอดไปนะนะเธอ